รถพรวนดินสายเข้าร่องมันร่องอ้อย อย่างรุ่น 670X รุ่น 621X และรุ่น 690X แตกต่างกันยังไง แล้วรุ่นไหนเหมาะกับเรา เกษตรพอดีถามมาตอบให้ครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆของเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันไร่อ้อย ต้องรู้จักรถพรวนดิน 3 รุ่นนี้ เพราะสามารถใช้งานในร่องได้ดีทั้ง 3 รุ่นเลย แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะ รถพรวนดินรุ่น 670X ใช้เครื่องยนต์ 7 แรงม้า ฟังก์ชันการทำงานพรวนดินและสาดดินยกแปลง มี 2 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง และ 2 เกียร์โรตารี่ เหมาะกับคนที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง สามารถปรับฐานล้อได้หลายระดับ เข้าได้ทั้งร่องแคบและร่องกว้าง มีโรตารี่ที่สามารถปรับรอบช้ารอบเร็วได้ จุดเด่นคือสาดดินได้สูงและไกล ในส่วนของรถพรวนดินรุ่น 690X จะทำได้ทุกอย่างที่รุ่น 670X ทำได้ แต่ยกระดับประสิทธิภาพด้วยเครื่องยนต์ขนาด 9 แรงม้า จุดเด่นคือประหยัดน้ำมัน ทำงานต่อเนื่องได้นานขึ้น และสุดท้าย รถพรวนดินรุ่น 621X ใช้เครื่องยนต์ 7 แรงม้า ฟังก์ชันการทำงานพรวนดินและสาดดินยกแปลงเช่นกัน มี 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง ส่งกำลังด้วยเพลาตรง เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่มีกำลังและแรงบิดที่ดีขึ้น มีโรตารี่ที่สามารถปรับหมุนหน้าหมุนหลังได้ สะดวกในการใช้งาน ไม่ต้องกลับแฮนด์เมื่อสาดดิน จุดเด่นคือ ถึก ทน แรงไม่ตก ต่อพ่วงอุปกรณ์ได้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละรุ่นสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์เกษตรพอดีครับ หวังว่าคำตอบนี้จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเลือกรถที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับคำถามต่อไปที่เราจะมาตอบจะเป็นอะไร ฝากกดติดตามเราไว้ได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดกับข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากเรา หากมีคำถามข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะอื่นๆ สามารถถามเราเข้ามาได้เลย ทุกช่องทางด้านล่างนี้ เราจะมาตอบคำถามให้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ